ของท่านในค่ำคืนนี้ร่วมเดินทางกันมานะคะก่อนที่หมอนทองค่ะจะเดินทางไปยังจังหวัดปัตตานีต่อไปค่ะ
ใช่ ใครอยากไปดูพรุ่งนี้ก็ไปดูได้
พรุ่งนี้ที่สกามได้ค่ะ
สกามนะ
เข้าชมฟรีค่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยะลานะคะเตรียมตัวเลยค่ะ
ขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านมากนะครับ
ยกโทรศัพท์ได้เลยนะคะยกกล้องได้เลยค่ะเดี๋ยวทีมหมอนทองเนี่ยจะเดินไปขอบคุณทุกท่านรอบสนามเลยค่ะ
สำหรับการรับชม ร่วมเชียร์ หมอนทองวิทยากับทางจังหวัดยะลา นะครับขอชื่นชมทั้งสองทีมด้วยฮะโดยเฉพาะทีมสร้างฝันยะลา
พร้อมไปด้วยนะคะน้องๆ จูงมือค่ะซึ่งวันนี้เราเห็นเยาวชนค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ
สู้ได้ดีสู้ได้เยี่ยม โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ
ฝีเท้าก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะเจอกับทีมหมอนทองวิทยาค่ะ
มีโอกาสทำประตู อยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่ยังไม่เฉียบคมพอ
ที่สร้างปรากฏการณ์นะคะประวัติศาสตร์เนี่ยในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นจริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องความฝันค่ะแต่เป็นเรื่องจริงๆที่
และบอลสูสีมากแล้วก็ออกสนุกมากๆแล้วก็คิดว่าในครึ่งหลังเนี่ย เราก็ยังมองไม่ออกว่าหมอนทองเนี่ย
เราชาวยะลาค่ะได้มาเจอกันในค่ำคืนนี้
จะสามารถนะครับทำลายกำแพง ประตูของทางทีมสร้างฝันยะลาได้หรือไม่
สำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ร่วมกันสนับสนุนค่ะซึ่งทุกบาททุกสตางค์นะคะก็จะมีการ
ด้วยความเขี้ยวด้วยความพยายามด้วยความอดทนของหมอนทอง การวางแท็กติกนะฮะการแก้เกมลงมา ในการยึดผู้เล่นชุดเดิม
สมทบทุนค่ะเข้าสู่มูลนิธิค่ะอุดมสันติมูลนิธินั่นเองค่ะก็อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับในค่ำคืนนี้เนี่ย
สุดท้ายฮะ ความมุ่งมั่นครับ หมอนทองวิทยาของเราทำได้ฮะ จากลูกยิงขึ้นนำ
ท่านใดที่เดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้กลับ
ของซีสุปกรณ์นะครับ
อย่างปลอดภัยนะคะ
เด็กใต้ป้ายคอนสี
ซึ่งแน่นอนค่ะว่า
หนุ่มหน้ามนคนมีรักยิ้มครับ
partner ที่ร่วมสนับสนุนค่ะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือไทยแบงค์นะคะสีสมัยค้าส่งบริษัทอิสลามพาณิชย์จำกัดตลาดเจริญพลาซ่าอุดมสันติมูลนิธิมหาวิทยาลัย
ทั้งหล่อ ทั้งเก่งนะฮะยิงได้สวยด้วย ออกนำไป 1-0 หลังจากนั้นเราก็ครองเกมได้เรื่อยๆแลกกันไปแลกกันมา เจ้าพีคสุทธิพงศ์นะฮะ รับบอลจากริมเส้น นะทางกลับขวา หลอกยิงด้วยขวาแต่
ราชภัฏยะลาค่ะและขอขอบพระคุณ
ไม่ยิง
ผู้ที่ดูแลอาหารและตลอดการเดินทางของนักเตะหมอนทองวิทยานะคะ
ล็อกเข้าซ้ายซัดด้วย ความแรงนะครับบอลฉลับกองหลัง
ไม่ว่าจะเป็นเดอะเมโกดีเมโกสำหรับอาหารค่ำคืนแรกนะคะโรตีเดอะฟอเรสสำหรับอาหารเช้าในเช้านี้
กระดอนข้ามหัวผู้รักษาประตูทำให้ทีมเรา นำไป 2-0ครับ ส่วนประตูที่ 3นั้นนะฮะอย่าง เจ้าเตวรากรช่างเขียนดีนะครับ
ร้านนันทนันลองปงค่ะสำหรับอาหารกลางวันและรสนิยมสำหรับอาหารมื้อค่ำที่น้องๆจะไปเดินทางยะลาในอีกสักครู่ค่ะและที่ขาดไปไม่ได้ก็คือต้องขอขอบพระคุณค่ะสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นยะลาฮอนด้าคาร์สถานีทุเรียนสมุนไพรริมหาดเดอะรีคัฟเวอร์คลินิกแอดวานซ์อินฟอร์เมชั่นเทคโนโลยีร้าน
นึกว่าจะไม่มีประตูซะแล้วสำหรับสนามนี้ ความพยายามของเขาฮะ สุดยอดจริงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ซัดด้วยซ้ายฮะ บอลเสียบเสา เข้ามุมไปอย่างงดงามจริงๆ ผู้รักษาประตู จนปัญญาฮะสุดปัญญาในการที่จะคว้า หรือจะเซฟไว้ได้ ทำให้เราขึ้นนำไป 3-0จากการยิงนะฮะของทั้ง3 คน 3 ลูก
รามันและ MS Sport นั่นเองค่ะรวมไปถึง partner ทุกท่านเลยนะคะที่อาจจะไม่ได้เอ่ยนามใน
สุดยอดมากครับปรบมือด้วย และต้องบอกว่าวันนี้
พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยะลานะคะหรือกระทั่งพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาอาจจะมาจากจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดปัตตานีหรือและ
นักเตะทุกคนเล่นได้ดีทุกตำแหน่งมากๆครับ นอกจากคนยิงแล้ว ยังมีเจ้านาวเจษฎานะตัวหลอกล่อเก็บบอล มีเจ้าป้อมอัคนีนะมาช่วยเกมรับกับเจ้าแตง
เรายังเจอกันอีก
บรรณวัฒน์เก็บบอลแดนกลางได้เรียบหมดเลยฮะ
ค่ะที่จะไปเจอที่สนามฟุตบอล
นิ่งของเกมได้ สุดยอดโฮเกมได้แบบ
อามารีนาค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะเข้าชมฟรีนั่นเองค่ะและวันที่ 31 มกราคมนะคะส่งท้ายเดือนนี้ก็จะไปเจอกันที่จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปรับชมกันต่อในการแข่งขันของน้องๆทีมหมอนทองวิทยาเจอกับน้องๆเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะร่วมกันส่งแรงกำลังใจนะคะ
โคตรจะ กองกลางดีกว่า นะครับ นิ่งมาก นิ่งจริงๆคิดไวทำไวสปิดบอลไปมาเปลี่ยนแกนเปลี่ยนหลัก นะครับ ข้ามฟากได้สุดยอด ส่วนกองหลังไม่ต้องพูดถึงฮะ วันนี้ เจ้าดิวครับ เจ้าดิ วคอนถมเล่นได้ดีเล่นได้เยี่ยมมาก
หวังนะคะ
ยืนคู่กับเจ้ายักษ์นะครับโอ้โหสบายหายห่วง
ในการส่งเสริมผลักดันการกีฬาในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
มีฮาราดีฟเล่นแบ็กซ้าย นะครับอาจจะมีหลุดมีอะไรไปบ้างแต่ด้วยความขยันฮาราดีฟ
และสำหรับในค่ำคืนนี้
เก็บเรียบเหมือนกันส่วนแบ็กขวา
ทางน้องหมอนทองรวมไปถึง
เป็นกาฟี่เล่นในสุดยอดครับ
น้องๆจากทีมสร้างฝันนะคะนักเตะ
โอ้โห ส่วนซีสุปกรณ์นะครับแม่
ของเยาวชนจังหวัดยะลาเนี่ย
เล่นได้เนียนตาจริงๆซีสุปกรณ์จนทำให้ตัวเอง
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยที่ร่วมกันส่งกำลังใจค่ะและเราก็จะส่งหมอนทองนะคะกลับไป
ได้ประตูขึ้นนำนะครับ และสุดท้ายซีสุปกรณ์บาดเจ็บนะฮะแต่คงไม่เป็นอะไรมาก และ นะครับทำให้เปลี่ยนตัวเอาบารากัสลงมาผู้เล่นสำรองชินจังบารากัสก็
ที่จังหวัด ฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะซึ่งน้องก็เดินทางมาหลายวันเหน็ดเหนื่อยกันมากเพื่อวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้มารับชมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล
ทำได้เยี่ยมครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะเราเห็นตั้งแต่ในทีวีวันนี้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วนะคะ
อาจารย์นะฮะสกล ได้เจ้าดิวลงมาเนี่ยโอ้โหกองหลังนี่แน่นปึกเลย เด็กสร้างนะฮะจากท่าเรือถ้าผมจำไม่ผิด
พลังของพี่น้องชาวจังหวัดยะลาค่ะไม่แพ้จังหวัดอื่นใดอย่างแน่นอนนะคะ
โอ้โห ส่วนผมนั้นครึ่งหลังผมไม่ไหวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะและขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะบัตรประจำตัวประชาชนค่ะเด็กชายอารัฟ
ปวดท้ายทอยมาก นะครับเหมือนสมองจะแตกเลย บรรยากาศแบบโอ้ย
สัตดีค่ะเด็กชายอารัฟสัตดีนะคะติดต่อที่ทีมงานด้านหน้าอัฒจันทร์ได้เลยนะคะอีก
ยะลา สนามแตกครับคุณผู้ชม ผู้คนเนี่ยเกือบหมื่นนะฮะ
ค่ะบัตรประจำตัวประชาชนค่ะเด็กชายอารัฟ
โอ้โห เนืองแน่นไปด้วยแฟนบอล
ให้มาติดต่อที่เจ้าหน้าที่ด้านหน้าอัฒจันทร์ได้เลยค่ะในค่ำคืนนี้เราล้อมกันที่สนาม YIU Stadium มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
เต็มไปด้วยแฟนคลับ และที่สำคัญ นะฮะทุกคน หน้าเปื้อนยิ้ม
เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องความฝันแต่มันเป็นเรื่องจริงๆสำหรับในค่ำคืนนี้
หมดเลยนะครับโอ้โห สุดยอดมาก โอ้โหเดี๋ยวผมจะ
และเหลืออีก2วันค่ะที่เราจะต้อนรับหมอนทองอย่างอบอุ่นนั่นเองค่ะอาจารย์ควรบอกไว้แล้วว่าการมาพื้นที่จังหวัดยะลาหรือพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะอาจจะไม่ได้มาครั้งนี้ครั้งเดียวค่ะเมื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้อนรับอย่างดีครั้งที่2ครั้งที่3มาแน่นอนนั่นเองค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะเราจะร่วมกัน
อ๋อ
ส่งพลังในค่ำคืนนี้นะคะหมอนทองวิทยาและน้องๆจากทีมสร้างฝันเยาวชนจังหวัดยะลานั่นเองค่ะและปิดท้ายในค่ำคืนนี้นะคะท่านใดที่จะกลับบ้านเดินทางไกลขอให้ขับรถขับราอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะในโอกาสหน้าหากโอกาสหน้ายังมีชาวยะลาหมอนทองก็จะกลับมาค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้ดิฉันนูรุณดาฮายีสานีนักศึกษาชั้นปีที่ 4 หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาหรือรู้จักกันในนามว่าน้องนาน่า MC Offline RU ค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้อัสสลามุอะลัยกุมขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณน้องดาด้าด้วย แต่ในสนามวันนี้ยังไม่จบดาด้าจ๋า โอ้โหคือ มนุษย์
ค่ะบางอาขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะคะยังไม่จบกับน้องดาด้าค่ะ พ่อแม่พี่น้องนะคะตอนนี้น้องกำลังตามหาคุณแม่อยู่นะคะ น้องชื่อน่าจะมีนะคะน้องน่าจะมีค่ะน้องน่าจะมีกำลังตามหาคุณแม่อยู่นะคะตอนนี้น้องอยู่ในสนามค่ะ น้องน่าจะมีนะคะน้องน่าจะมีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่ได้ยินชื่อนี้แล้วนะคะเข้ามาสู่ในสนามได้เลยค่ะน้องน่าจะมีนะคะ บ้านอยู่ที่รังนังสตาร์ค่ะน้องน่าจะมีนะคะบ้านอยู่ที่รังนังสตาร์ค่ะ ตามหาคุณพ่อคุณแม่ของน้องน่าจะมีนะคะบ้านอยู่ที่รังนังสตาร์ค่ะ รบกวนนะคะฟังเสียงพี่ดาด้าแล้วค่ะมาหาตอนนี้ได้เลยนะคะ
โหบรรยากาศ คุณผู้ชมครับ โห ขนลุกอีกแล้วอ่ะ
บางอามยังอยู่ไหมคะบางอาม
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนนี้ค่ะคนเต็มสนามเลยค่ะบางอาม
ตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วดาด้าจ๋า
เอาไม่อยู่แล้วค่ะ เมื่อกี้พอเป็นพิธีนะคะพอเป็นพิธีเนี่ยหลังจากเสร็จ
ผมไม่ไหวจริงๆครับทุกคน
อย่า
พิธีแล้ว
ฟังเสียงผู้บรรยายแล้วก็ให้ดูตาม
ลุกอย่า
อย่าลุกนะคะอย่าลุก
ภาพนะครับ
ไม่เอาไม่เอาถอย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 
ค่ะ
ถอยถอยถอยไม่รู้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  นะ โอเคขอบคุณขอบใจทุกคนนะครับ นะ อย่าลุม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 เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดทางก่อนเปิดทางก่อนเปิดทางก่อนเร็วเร็วเปิดทางก่อนเปิดทางก่อน เปิดทางก่อนเปิดทางก่อน เปิดทางก่อนเร็วเร็วเร็วเปิดทางก่อนเปิดทางเปิดทาง อ่ะ เราเข้าใจว่าทุกคนต้องการถ่ายรูปครับ อ่ะเปิดทางนิดนึงเปิดทาง เปิดทาง ทางก่อนเปิดทางก่อนแล้วเปิดทางก่อน
ขออนุญาตนะคะประกาศน้องหายค่ะ
ขอจับมือได้ ขอจับมือได้ อย่าดึง
คุณแม่น้องนัทมีนะคะท่านอยู่บางนันสตาร์ค่ะรบกวนคุณแม่หาน้องที่ฝั่งที่นั่งของนักเตะนะคะ คุณแม่น้องนัทมีค่ะบ้ อยู่วันนันสตานะคะรบกวนคุณแม่มาหาน้องที่นั่งนักเตะนะคะ น้องดาเนียค่ะน้องดาเนียนะคะน้องดาเนีย น้องดาเนียค่ะดาเนียอนุบาลค่ะดาเนียค่ะน้องดาเนียนะคะมาหาพี่สาวมาหาพี่สาวนะคะที่อยู่ข้างหน้าอัฒจันทร์ค่ะ คุณแม่น้องน่าจะมีนะคะคุณแม่น้องน่าจะมีค่ะรบกวนมาหาลูกของคุณแม่นะคะที่อยู่ตรงที่นั่งของนักเตะนะคะคุณแม่น้องน่าจะมีค่ะคุณแม่น้องน่าจะมีนะคะฟังเสียงนี้แล้วนะคะให้มาหาน้องที่ฝั่งที่นั่งของนักเตะได้เลยค่ะ น้องสวยนีสามะค่ะ น้องตามหาคนหายนะคะน้องสวยนีสามะค่ะมาหาพี่สาวที่ที่นั่งนักเตะได้เลยนะคะด้านหน้าอัฒจันทร์ค่ะน้องสวยนีสามะค่ะ ค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์ของท่านใดตกหล่นไว้ค่ะโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์ท่านใดตกหล่นไว้ค่ะสามารถมารับได้ที่ข้างหน้าอัฒจันทร์ได้เลยนะคะรบกวนท่านตรวจเช็คโทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารของท่านให้ดีค่ะว่าท่านใดที่ทำเครื่องโทรศัพท์ตกหล่นไว้นะคะให้มารับตรงนี้
อ๋อเหรอ ไม่เจอไม่ตรงไหน เกือบสี่คนที่ไม่เจอ อ๋อเหรอ โอ้เสื้อพี่ครับด้วย ก็ยิ่งใหญ่มาก ข้างหลังเลยไหมบ้าง
อีกครั้งนะคะโทรศัพท์ของท่านใดตกหล่นไว้นะคะโทรศัพท์เครื่องมีเคสสี ดำค่ะโทรศัพท์มีเคสสีดำนะคะให้มารับไว้ที่ด้านหน้าอาจารย์ได้เลยค่ะและบัตรประจำตัวประชาชนค่ะเด็กชายอาราฟัตสัตดีค่ะเด็กชายอาราฟัตสัตดีนะคะบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรหลานท่านใดนะคะให้มารับได้ที่ด้านหน้าอาจารย์ได้เลยค่ะอีกครั้งนะคะเด็กชายอาราฟัตสัตดีค่ะบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กชายอาราฟัตสัตดีนะคะ ให้มารับได้ด้านหน้าอัฒจันทร์ได้เลยค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์สีดำนะคะ เคสสีดำค่ะ รบกวนท่านตรวจสอบเช็คอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารของท่านให้ดีนะคะเผื่อมีอะไรตกหล่นไว้นะคะ โทรศัพท์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ มารับได้ด้านหน้าอัฒจันทร์ค่ะ
โทษทีนะครับผมขอบคุณนะครับ โทษทีครับ ปวดขออภัยด้วยนะทุกคน ปวดมากเลย วันนี้ <laughs> ยอม เสียงไปวันนี้มันไม่ไหวอะ
ค่ะประกาศค่ะประกาศตามหาคนหายอีกแล้วนะคะ
โอ้โหบรรยากาศ
น้องวีซาน้องใจพุดีและน้องนีนี่ค่ะ
ขออนุญาตสรุปนิดนึงครับ โอ้
วีซาใจพุดี
วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันจริงๆครับ ที่
อ๋อตามหาญาติ
ในฐานะ FC หมอนทองนะครับ
ค่ะหาญาติน้องสกาย
โอ้ เป็นบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกขนลุกอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่น้องชาวจังหวัดยะลา1 ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
กายนะคะ
ที่มาแข่งขันที่
อัศจรรย์ค่ะ
YRU Stadium ยะลานะฮะหรือ ราชภัฏยะลา University นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกแล้วทีมที่เล่น
มาตูลี
แข่งกันนะครับก็สูสีมากๆขอชื่นชมนักเตะของทาง
คุณแม่
ยะลานะครับ
มาตูลี
สร้างฝัน
คุณแม่
ที่สู้ได้แบบดีมากแล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่า
ค่ะแล้ว
จะชนะด้วยนะครับแล้วก็ทำได้ดี
นะคะคุณย่าน้องสกายค่ะฟังเสียงขออนุญาต
นะครับ ไป ผมขออนุญาตไป
คุณย่าน้องสกายใช่ไหมคะ
พยายามที่สวัสดีลูกสวัสดีครับขออนุญาตนิดนึง นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตเดะโทษทีนะครับ โทษทีนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะเดะขอโทษนะเดะขอโทษนะคะ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับโอ้โห นะครับเอาชนะไป3-0นะครับเป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ นะครับขออนุญาตลงมาสัมผัสในสนามอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอ้โห เหลือจะเชื่อ สุดยอดจริงๆครับ ลองดู จ้าสวัสดีครับมาเดียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับมา ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับตัวเองโอ้โห สวยมาก นี่แหละฮะยะลาแตกอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนะฮะกับบรรยากาศการต้อนรับหมอนทองวิทยานะครับทุกคนดูโอ้โหสวัสดีครับโอ้โหสุดยอดมากสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สุดยอดฮะ สุดยอดจริงๆฮะ โอ้ ทุกคนครับ สวยมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับโอ้โหน่ารักมากทุกคนน่ารักมาก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ทุกคนดู โหสุดยอดมากอ่ะสวัสดีครับก่อนขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับโอ้ เหลือจะเชื่อครับทุกคน บรรยากาศโคตรจะตื่นเต้นแล้วก็สุดประทับใจนะฮะสำหรับแฟนบอลที่มารอชมรอเชียร์นะครับมาแล้วครับฟ้ากอล์ฟแตง นะครับชินจังบาลาแกตลูกสวัสดีครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดมาก สีสุปกรณ์นะครับใครที่เป็นห่วงสี ไม่เป็นไรใช่ไหมลูกโอ้โหสุดยอดมากลูกโอ้โห ป้อมเก่งมากลูกเก่งมาก คาเฟ่ แก๊สสู้ๆลูกสู้ๆโอ้โห สีไม่เป็นไรนะครับทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ที่ได้รับการบาดเจ็บแล้วหามเปลออกจากข้างสนามไม่เป็นไรฮะ เลนเดีย โซ ฮาราดิฟโซลูกเดียวสุดยอดมากเดียวเก่งมากลูก โอ้โห เอาละฮะ โอ้ เตวรากรนะครับ เต สุดยอดมากลูกเตเจอกันรู้มือรู้มือนาวสุดยอดมากนาวลูกรักกล้อง เยี่ยมมากนะฮะเดียบพลิกเจ๋งมากลูก โอ้โหสุดยอดมาก โอ้โห วัง สวัสดีน้องวังโซโซ่ลูกเก่งเก่งเก่งวังสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเก่งมากนะฮะ อะไรครับพี่ครับอะไรครับอะไรครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ไป โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับมา สวยมากสวยมากโอ้น่ารักมากอุ้ย สวัสดีครับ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 ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะ โอ้น่ารักมากโอ้โห บรรยากาศทุกคน โอ้โห ยะลาน่ารักมาก ขออนุญาตนิดนึงนะครับโอ้โห สุดยอดมาก โอ้ สวัสดีครับ โอ้โห ลงได้ไหม มา ลงยาวเลยลง สนุกไหม เดี๋ยวเราสัมภาษณ์แป๊บนึง โอ้ยตัวเองสนามแตกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้สวัสดีครับโอ้ตัวเองสนามแตกเลย
บรรยากาศหลังจบเกมนะคะที่สนามราชภัฏยะลา FC หมอนทองเยอะมาก